รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ได้เวลามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Daniel Fraser ฝรั่งทรงไทยนะครับ Daniel เคยได้ไปดูมโหรสพในเมืองไทยต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเก หนังกลางแปลง มวย กระบี่กระป๋อง หรือมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากครับ อันนั้นก็คือหุ่นเชิดครับ หุ่นเชิดมีอยู่หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหุ่นมือที่ต้องใช้นิ้วมือ บังคับหุ่นให้เคลื่อนไหว หุ่นชักสายเชิด คือหุ่นที่บังคับโดยการดึงเชือกจากด้านบน หุ่นกระบอก หุ่นที่เวลาเชิดจะต้องใช้มือสอดเข้าไปจับไม้กระบอก เพื่อให้หุ่นเหล่านั้นเคลื่อนไหว แต่ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมาก็ยังมีอีกหนึ่งหุ่นที่แดเนียลประทับใจมากที่สุด นั่นก็คือหุ่นละครเล็กนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อแดเนียลครับ ชื่อโอ้สวัสดีครับ
ครับผมชื่อหนุมานครับ
ชื่อฮันนี่มันเอาฮันนี่มันอันนี้ฮันนี่มันฮันนี่มันแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อ
ผมชื่อกวางครับ
กว้าง ผมอยากจะถามถึงว่ามีตัวหุ่นหลายๆตัวแล้วก็มีลาย character มีคืออะไรครับ
นี่คือหุ่นละครเล็กจริงๆแล้วที่มาหุ่นละครเล็กนี่มีมากว่า100 กว่าปีแล้วครับคนที่ริเริ่มสร้างหุ่นละครเล็กเป็นท่านแรกคือ ครูแกสับทวานิชพอเงียบหายไปปุ๊บหุ่นละครเล็กตกมาสืบทอดต่อนี่คือปู่ของผม ปู่สาครยังเขียวสดหรือที่รู้จักกันในนามว่าโจหลุยแหละครับใช่เป็นผู้สืบทอดครับ
โจลุยเขาเปลี่ยนชื่อเมื่อไปแสดงแต่พี่กว้างไปสอนคนที่ไม่เคยถามมาก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับผมแต่ก่อนที่เราจะจับหุ่นต้องมีการไหว้ครูก่อนเพื่อจะขอเข้ามาครูบาอาจารย์ถ้าเราทำผิดพลาดไปอย่างนี้ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวนี้ก็เหมือนได้รับการเป็นศิษย์แล้วเดี๋ยวผมก็จะสอนหุ่นละครเล็กจะแตกต่างจากหุ่นชนิดอื่นตรงที่ว่าจะใช้3คนคนที่1นะฮะนำมือสอดเข้าไปข้างในข้างในจะมีแกนไม้ แล้วจะมีลูกรอกอยู่คนที่ 2 จะจับที่ส่วนของเท้า
คนแรก คนที่สอง อันนั้นคงง่ายที่สุดเนาะ คนที่สอง
ถ้าง่ายสุดจะเป็นมือสุดท้ายนี่ครับ
โอ้ทำไมครับเป็นมือขวา
มือเป็นมือขวาจะเชิดมือขวามือเดียวแต่ถ้าถามจริงๆแล้ว หุ่นละครเล็กทุกตำแหน่งที่เชิดสำคัญหมด เพราะว่าหุ่นสามคนต้องเป็นหนึ่งเดียวกันประสานใจรวมเป็นหนึ่งแล้วก็ถึงถ่ายทอดชีวิตให้กับหุ่นครับ
โอเคแล้วอันนี้ครั้งแรกในการเรียนรู้กันเชิดหุ่นละครเล็กนะครับของแดเนียลโอเคแล้วพี่กวางจะทำยังไงครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ครับผม ทีนี้เรามาเรียนรู้ ท่าทางง่ายๆท่าที่หนึ่งตั้งวงมือลิงมือขวาครับเอามาไว้ที่หน้าขาอย่างนี้ครับเรา
อันนี้ โอ้เราก็ต้องทำหุ่นทำเหมือนกับเราโอเคโอเคโอเคแต่วงมือลิง
บิดลูกล่อขึ้นมาครับ ตั้งวงมือลิงอย่างนี้
ให้มันเป็นวงกลมใช่ไหมครับ
ได้ยังครับ
ครับได้ครับ
ท่าที่สองครับยกเท้าซ้าย
ยกเท้าซ้าย เราเหมือนกัน
คนก็ต้องยกเหมือนกันครับหุ่นทำไงคนต้องทำอย่างนั้นท่าต่อไปนำเท้าซ้ายวางลงเต็มเหลี่ยม
ยกเท้าซ้าย
ท่าต่อไปท่าที่สี่ เอามือซ้ายเข้าอกมือขวาเกาครับ
ใช่ไหมครับอย่างนี้
เกาอะไรเนี่ย
ผมเกาอยู่ <laughs> ขอโทษ
เกาขึ้นเกาขึ้นดิ
ผมเกาอยู่ กำลัง
งงจริง
เกาอยู่พี่หนุมานขอโทษจริงๆนะครับ
เอามือเดียวเอามือเดียว
ผมเกาไม่ค่อยเก่งเดี๋ยว
มือเดียวมือเดียวครับมือขวามือเดียว
มือ เดียว
คน
เกาอยู่
คนด้วยหัวคนด้วย
ขยับหัวของตัวเองแล้วก็เกาอยู่ โว้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทำไมเร็วจังเลย ช่วงนี้ยังมีการโชว์การแสดงที่ไหนบ้างไหมครับ
อ๋อครับวันนี้จะมีโชว์ชุดเล็กๆเพื่อจะไปแบบ entertain ลูกค้า
ผมไปด้วยได้ไหมครับวันนี้
โอเค
สุดยอดสุดยอด High five
ยิงไฟ ชูขึ้นมาเลยชูขึ้นมาสูงเลย ชูมาอย่างนี้ชูมาอย่างนี้
ขอบคุณครับ thank you
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแดเนียลที่ผมได้มีโอกาสมาสัมผัสวัฒนธรรมการเชิดหุ่นละครเล็กอย่างนี้นะครับ แล้วแม้ว่าผมเรียนไม่นานนะครับเรียนนิดเดียวเองผมประทับใจเพราะว่า เป็นศิลปะไทยที่สวยงามมากๆนะครับแต่สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดคือสำหรับหุ่นหนึ่งตัว ก็ต้องใช้คน3คนนะครับ3หัวใจ3ความสามัคคีต้องเข้ามาร่วมกันไว้ได้นะครับแล้วมือจากเส้นได้ ใจ ถ่ายทอดชีวิต เหมือนอย่างที่ ครูกวางก็พูดเอาไว้นะครับ แล้วคิดยังไงครับพี่หนุมาน
ผม
ประทับใจไหมครับขอให้ไฟหน่อยขอให้ไฟหน่อย สุดยอดเลย
สนับสนุนฝรั่งทรงไทยโดย Royal Hill Golf Resort and Spa ชีวิตติดเทอร์โบ จักรยานเทอร์โบ สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนฝรั่งทรงไทยโดยดีวาน่าป่าตองรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 02 632 6661 076 341 4145 ปราณน้ำดื่มสะอาด น้ำยำซันซอสเร็วแซ่บง่าย
โอเคแล้วถึงเวลาแล้วนะครับว่าแดเนียลจะเรียนรู้การกินแบบไทยๆนะครับเมนูที่ทำวันนี้คือขนมจีน ชื่อยาวๆคือขนมจีนซาวน้ำที่เป็นชื่อแปลกมากสำหรับผมนะครับแต่ผมจะเป็นผู้ช่วยอาจารย์ตุ๋มเขาให้แดเนียลเตรียมเครื่องต่างๆนะครับอย่างเช่น กุ้งแห้งนะครับ ขิงอ่อนกระเทียมสดแล้วสุดท้ายสับปะรดที่เปรี้ยวๆหวานๆนะครับโอเคอาจารย์ให้แดเนียลช่วยทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวนี้มาตรงนี้ต่อเลยค่ะ
ได้ แล้วอันนี้คืออะไรครับอาจารย์
วันนี้เราจะมาทำ ขนมจีน
อันนี้คือขนมจีนเหรอครับ
ใช่
อ๋อแล้วอาจารย์ครับทำไมไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดนะครับผมเห็นว่ามีขนมจีนเยอะแยะที่ตลาดทำไมเราก็ต้องทำเอง
เดี๋ยวนี้เคยเห็นเดี๋ยวนี้รู้จักเดี๋ยวนี้อยากรู้ขั้นตอนการทำไหม
อยากรู้ถ้าผมก็ต้องทำเองอยากรู้ครับทำกันยังไง
ค่ะ ก็ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะต้องนำข้าวสารเนี่ยไปแช่น้ำก่อนแล้วเราก็เอาไปโม่เอามาใส่ถุงแล้วพักให้แป้งแห้งเสร็จแล้ว
ครับ แบ่งมันแห้งๆ
เราจะต้องเอามานวดก่อนการนวดเราต้องใช้น้ำร้อน
ทำไมก็ต้องเป็นน้ำร้อนด้วยครับถ้าเป็นน้ำ
ก็จะทำให้แป้งเหลวเร็วขึ้น
ขนมจีนที่คนไทยรักมากใช่ไหมครับแล้ว อันนี้กินได้ไหมครับแบบนี้
ว่ากำลังจะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เร็วไปนะ อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเป็นแป้งดิบยังไม่สุก
เร็วหรือเร็ว ทำไมไม่บอกอาจารย์ก็ต้องพูดก่อนชิมก็ต้องบอกว่าห้ามกิน
ก็แล้วเดี๋ยวนี้จิ้มทำไมล่ะเดี๋ยวนี้เร็วไปนะ
เยี่ยว อันนี้รสชาติเหมือน
เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้สุกก่อนค่ะ
ได้ยังไงครับ ใช้น้ำ
โดยวิธี
แล้วก็ต้มหรือยังไง
เขาเรียกว่าโรยแป้ง
เราจะโรยแป้งขนมจีนกัน
โรย
โรยรวยอ๋อถ้าเราขายขนมจีนเรารวยมาก
โรย รวยใช่ถ้าเราขายขนมจีนเรารวยแต่อันนี้เราจะโรยแป้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นที่กดแป้ง
อ๋อ
สมัยก่อนน่ะเขาไม่มีแบบนี้เขาจะใช้กระป๋องนมเจาะรู
หมายถึงว่าอันนี้เป็นวิธีที่เราก็ต้องทำอะไรนะปี๊บ
อันนี้วิธีโบราณใช่ค่ะก็คือเอาแป้งใส่แล้วก็กดลงไป
ให้เส้นออกมา ชอบมาก
เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู
ชอบมากเลยแค่ไหนนะครับ
เราใส่ประมาณครึ่งกระป๋องอะค่ะถ้าไม่งั้นเราจะบีบ ยาก
อ๋อ
อันนี้เวลาที่เรา
ครับ
จะบีบลงไปนะคะเราก็กดทีเดียวครั้งเดียวเลย
โหเห็นไหมครับสุดยอดยกสูงๆหน่อยได้ไหมครับยกสูงๆนิดนึง
แล้วเราก็โรย
ลอยอันนี้การลอย
เส้นอย่าขาด
สุดยอดอันนี้วิธีโบราณที่บีบขนมจีนลงไปในน้ำไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวนี้ทำ
ก็กลัวอาจารย์จะเหนื่อยแล้วก็สอนมันสอนไม่ได้โอเคสลับที่นะครับอาจารย์
มา เดี๋ยวนี้กดครั้งเดียวเลยนะ
ครับไม่ต้องห่วงครับอาจารย์โอเค
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับให้
อันนี้เป็นวิธีที่บีบขนมจีนแบบโบราณนะครับ
กดครั้งเดียวเลยแล้ว
โอ้ใช่
เป็นไง
มันยากมาก
เดี๋ยวนี้ใส่ ไม่ใช่
ไม่ อย่าให้มันแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องกดให้เสมอกันแล้วก็
ลอยไปเรื่อย
วน
ๆบนแล้วก็บน
ใช่กด บีบออกแรง
แรงไปไหนก็ไม่รู้มันยาก <laughs> มัน
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันยากนั่นแหละอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แต่ยังไม่สวยเลยเดี๋ยวนี้หยุดเลยหยุดก่อนหยุดก่อนเติมแป้งหยุดหยุดไหนค่ะ
คำถามเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือยังครับ
การสุกของแป้งเนี่ยถ้าแป้งลอยขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยแสดงว่าสุกแล้ว
อ๋อถ้าเส้นถ้าแป้งล่อยขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วอ่ะมันง่ายขนาดนี้เหรอครับทำขนมจีนโอ้มันสวย
ใช ไม่ใช่ยังไม่เสร็จอันนี้ไม่สวย ไม่สวยก็เดี๋ยวนี้ทำไงเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าสวยสิ
โอเคแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำผิดแต่ไม่เข้าใจว่าผมผิดยังไงครับอาจารย์
ดูเส้นที่อาจารย์บีบอันนี้คือเส้นที่สุกแล้วนะคะมันจะยาวแต่เดี๋ยวนี้ของเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ร้อนเดี๋ยวนะ
ใช่เดี๋ยวกำลังจะบอกระวังนะครับอาจารย์มันร้อน
สั้นไหม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ บ อกว่าร้อน
Oh my god hot as hell
อาจารย์บอกแล้วว่าร้อนเป็นไง
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้
ใช้ไม่ได้
ผิด
ผิดใช่
อาจารย์ก็ทำผิดเองนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เวลาผิด
มันตกลงไปในน้ำผมยกตัวอย่างให้
ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่นี่จะเส้นจะต้องยาวค่ะยาวโอเค
โอเค ยกที่สองนะครับการบีบขนมจีนอาจารย์ก็บอกว่าก็ต้องบีบแล้ววน
บีบแล้ววน ครั้งเดียวเลยนะเดี๋ยวนี้อย่า
ครั้งเดียว ครับใช่คนโบราณก็แข็งแรงเนาะอ๋อออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ อีกกดอีกออกแรงอีก
คนโบราณเขาทำกันอย่างนี้
คนโบราณใช่เขาใช้วิธีบีบแบบนี้
My God โอเค
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็รอให้เดือด
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่ก็ต้องมีพลังครับคุณผู้ชมคือการ
เดี๋ยวเรารอให้เดือด
บีบขนมจีนลงไปในหม้อ
เดี๋ยวนะคนนิดนึง เราต้องคนนิดนึง
ผมเหนื่อยจริงๆนะครับ
เหนื่อยไหม
ทำเยอะแค่ไหนครับอาจารย์
ก็หมดเนี่ยค่ะ
หมดทางนี้เหรอครับใจร้าย
งั้นเดี๋ยวใจร้ายหรอ
ดูเล็กน่ารักกับใจร้ายจริง
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้เดนิเอลพักมือ
ๆไม่เป็นไรเราจะพักก่อนแล้วก็จะบีบต่อโอเค
ใช่
ความจริงคือ ก็ต้องบีบต่อนะครับเราจะพักสักครู่เพราะว่าเดนิเอลก็ต้องพักมือแล้วก็รวบรวมพลังเพราะว่าเราก็ต้องบีบแป้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะกลับมาดูกันว่า ขนมจีนของเรามีลักษณะยังไงบ้างครับกับฝรั่งทรงจีนตลกไหม
ส่งไทย
ใช่ฝรั่งทรงไทยขอโทษอยากเล่นมุกจีนไทยฝรั่ง
เป็นพี่น้องกัน
ครับ
จีนไทยโอเค
โอเคเราจะกลับมาดูแป๊บหนึ่งนะครับเด็ก
อันนี้เดี๋ยวถอดได้ไหม
การทอดมันยากเหมือนกัน
อีกนิดนึง
คนโบราณก็แข็งแรงมาก
ดึงแรงดึงแรง
สนับสนุนฝรั่งทรงไทยโดย ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift Quality Express โทร 02 277 8000
โอเค เรากลับมาแล้วนะครับกับแดเนียลฝรั่งทรงไทยนะครับแล้วอาจารย์กำลังจะสอนแดเนียลทำขนมจีน และเราทำขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปพักมือกันเพราะว่า มันก็เหนื่อยหน่อยแล้วตอนนี้อาจารย์กำลังจะสอนแดเนียลขูดปลานะครับแล้วอาจารย์ครับชื่ออะไรครับ
อาจารย์ตุ๋มลืมเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ว่าป
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่าถามชื่ออาจารย์ตุ๋ม
ลาที่เราขูดไว้มันชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
<laughs> อ๋ออันนี้เหรออันนี้เขาเรียกว่าปลากราย
ปลากราย
ค่ะหรือว่า clown knife fish เวลาขูดนี่ต้องดึงหางให้ตึงๆ
โอเค ยังไง แล้วอาจารย์ครับ
ครับ
ทำไมก็ต้องเป็น ปลากรายเขาเรียกว่าปลากรายใช่ไหมทำไมไม่ได้ใช้ปลาช่อนหรือปลากระป๋องปลาแซลมอนได้ไหมครับ
ปลากราย ไม่ได้ค่ะเพราะว่าปลาช่อนกับปลาแซลมอนเนี่ยจะมีเส้นใยค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่เขาจะไปทำน้ำยาเพราะเนื้อจะฟูแต่ถ้าเราไม่มีปลากรายนะคะเราก็ใช้เป็นปลาสลาดก็ได้
แล้วชื่อเมนูชื่ออะไรครับวันนี้
ขนมจีนซาวน้ำกับแจงรอนน้ำกะทิ
เดี๋ยวอันนั้นเป็นชื่อเมนูหรอทั้งหมดเหรอครับ
ใช่แล้ว
ขนมจีนซาวน้ำแจงวัฒนางามวงวาน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชื่อเมนูไม่เชื่อ
ขนมจีนซาวน้ำแจงรอนน้ำกะทินะ
แจงรอน ขนมจีนซาวน้ำ
ใช่
แจงรอน น้ำกะทิ
น้ำกะทิ
ตกลงเราก็ต้องทำอะไรต่อกับ Clown Night Fish นะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะโขกเนื้อปลากายให้เหนียวไอ้ว่าน้ำนี่น้ำอะไร
ครับ ไม่รู้อันนี้น้ำเปล่า
น้ำเกลือ
นะโอ้น้ำเกลือ
เพราะว่าเวลาที่เราโขกไปเนี่ยเกลือเนี่ยจะทำให้ปลามีความเหนียวขึ้นแล้วก็น้ำก็จะทำให้เหมือนกับลื่นตำง่ายขึ้น
แล้วเราก็ต้องโขลกเพราะว่าอย่าให้มันแบบเหนียวเหนียวละเอียดละเอียดละเอียดก็เหนื่อย
ใช่ รู้สึกยกขึ้นยากหรือยัง
อ๋อนี่เหรอครับอ๋อ
ถ้ายกขึ้นยากก็แสดงว่าเริ่มเหนียวแล้ว
รู้สึกว่ามันเหนียวแล้วนะครับอาจารย์ต่อไปทำอะไรครับ
เราก็จะมาผสมกับเครื่องแกง
แล้วทำไมก็ต้องผสมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ผสมให้เข้ากันก่อนมันจะมีสีสวย
อาหารไทยๆ
แล้วก็หอมนั่นอันนี้ก็
เดี๋ยวอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้ มันยังไม่ตายเหรอ
<laughs> ให้ปลามันมีความเหนียวมากขึ้นแล้วก็พริกแกงก็จะเข้า
เหมือนแบบจะให้มันผสมกันแบบละเอียดละเอียด
เดี๋ยวนี้กะระยะให้ดีนะใช่ ฟาด
ผมอยากฟาดได้ไหมครับ
ได้เลย
โอเค
โอ้โห
สุดยอด ก็มีคนหนึ่งผมจำได้เมื่อผมเรียนหนังสือที่บ้านผมเขาเป็นคนที่แบบทำร้ายทุกคนในโรงเรียนแล้วถ้าผมเจอเขาตอนนี้ผม
เหรอเกลียด เอาแรงๆ
จะฟาดพริกแกง
ใช่
ฟาดเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ
จะเอาผักชีโรยดับกลิ่นคาวปลาด้วยนะคะทีนี้เราก็ปั้นแจงรอน วิธีการปั้นนะคะเดี๋ยวนี้ต้องเอามือจุ่มน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ก็หยิบขึ้นมา
ครับ ลองแล้ว ครับน้ำเหรอหรือ
เอาลูกเล็กๆนะคะ
โอเคได้แล้ว ครับโอ้มัน
เดี๋ยวนี้บีบ
โอ้ดีเมื่อน้ำเบียกเบียกอย่างนี้มันไม่ติดเหนียวด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้บีบนะคะบีบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ปั้น
บีบ บีบแล้วก็ปั้น
โบราณจริงๆต้องเป็นลูกรักบี้รู้จักลูกรักบี้ไหมคะ
ลูกรักบี้อ๋อใช่รักบี้เป็นเกมกีฬาโอ้ชอบมากเมื่อเป็นเด็กก็เล่น
ตรงกลางจะป่อง ตรงกลางเคยเห็นลูกรักบี้ใช่ไหม
เคยเห็น
ตรงกลางจะป่องแล้วก็จะเป็นลีลี
ลูกรักบี้นะครับมันเป็นคล้ายๆกับ
ไหนคะ
ผลไม้ที่เราเรียกว่าเลมอนมันคล้ายๆกับมะนาวนะครับแต่
คล้ายๆจุ่มมือนิดนึงนะคะ เดนเนล
ใช่
วันนี้เดนเนลสงสัยจะไม่ได้ทานขนมจีนซาวน้ำแน่เลย
เยอะ
เพราะอาจารย์ปั้นไปตั้งเยอะแล้วอ่ะเนี่ย4 ตัว 5 ตัวแล้วอ่ะเดนเนลยังไม่ได้เลยอ่ะ
อาจารย์ใจเย็นๆนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แดเนียลทำลูกรักบี้จากเนื้อปลาสดนะครับ
เดนเนล
ครับ
จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ
วิธีอะไรครับอาจารย์
ใช้ช้อน
ใช้ช้อน
ใช่
ใช้ช้อนเหรอครับ
เดี๋ยวนี้ตักขึ้นมาแล้วก็ปาด แค่นี้
แค่นี้แป๊บเดียวเอง
ได้ละลูกรักบี้
อันนี้วิธีที่ง่ายมากๆเลยมันเลยรูปมันออกมันสวยงามมาก
สวยไหม นะคะ
โอเควิธีที่ง่ายกว่าก็คือใช้ช้อนนะครับแล้วไม่ต้องใช้มือเพราะว่าช้อนจะทำให้มันรูปมันสวยงามขึ้น
ใช่ค่ะ โอ้ยนั่นแหละแล้วก็กลับ
พลิกพลิก เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย <laughs> บอกแล้วว่าปลาที่เนี่ยสดแจงรอนน่ะจริงๆอ่ะเขาสันนิษฐานว่ามาจากทางชลบุรีนะคะเขาแถวนั้นปลาเยอะเขาก็เอาเนื้อปลาเนี่ยมาขูดแล้วก็ใส่พริกแกงแต่ก่อนเนี่ยเขาเอาไปย่างไฟแต่วันนี้วิธีที่เราจะทำอ่ะคือเราจะทำต้มในน้ำกะทิที่จะทานกับขนมจีน
ขอโทษขอโทษเดี๋ยว มัน ด้วย ต้มในน้ำกะทิ
นั่นแหละ
สวยแล้ว
อีกจึ๊ดเสร็จเรียบร้อยสวยงาม
ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ
ครับแต่แล้วไม่ต้องทำอะไรครับ
เราก็จะเอากะทิ
ใช่ น้ำกะทิ
ใช่เราจะเอามาใส่ในกระทะน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะเราก็ตักอันนี้ใส่
ครับ แล้วก็
ก็คือเวลาที่เราใส่ เนื้อปลาลงไปแล้วเนี่ยประมาณ5 นาที
อ๋อ
แล้วเราคนเลย
โอเค
นี่ลอยมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวนี้
ว้าวอันนี้สุดยอดนะครับอาจารย์มีช้อนไหมครับผมอยากชิมก็บอกว่าน่าจะสุกแล้วโอเค
ค่ะ ถูกแล้วเนี่ยดูลอยขึ้นมาหมดแล้ว ร้อน
ว้าวอร่อยครับอาจารย์
ค่ะ
รสชาติมันแบบ มันเข้มๆแล้วก็แจงรอนที่เราเรียกว่าแจงรอนไม่ใช่
แจงรอนแจงรอน
ลูกชิ้นปลามัน เหนียวเหนียว
ค่ะ
กินได้ง่ายนะครับแสดงว่า
เสร็จละ
แจงรอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่
แต่เรายังไม่ได้ผสมกับขนมจีนใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปจัดจานแล้วก็รับประทาน และเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการรับประทานทำไมเขาถึงเรียกขนมจีนซาวน้ำเราก็จะนำขนมจีนมาก็จะมีสับปะรด
ครับ สับปะรด
ขิงอ่อน
ขิงอ่อนๆแล้วกระเทียมใช่ไหมครับ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงพริกขี้หนูกัดก็จะมีน้ำปลาหน่อย
แล้ว น้ำปลา ครับ
เราก็จะเอามะนาวบีบลงไปนิดนึง
โอเค
อันนี้เรียบร้อยละเดี๋ยวนี้ทำคลุกให้รวมให้เข้ากัน
อ๋อโอเคเมื่อเรามีเครื่องเคียงทั้งหมดแล้วก็เอามาคลุกให้มัน
ใช่เราก็คลุกให้เข้ากัน เนี่ยแหละเขาเรียกขั้นตอนนี้แหละเขาเรียกว่าซาวน้ำ
อืม ว้าว
เป็นไงแดเนียล
อร่อยมากตอนแรกผมรู้สึกว่า มันจะเข้ากันยังไง
ค่ะ
มี สับปะรดกับน้ำปลา มีขิงกับกุ้งแห้งกับกระเทียมผมรู้สึกว่ามันแปลกนะครับอาจารย์นะพูดจริงๆนะครับ ทั้งหมดมันทำให้รสชาติแบบ ธรรมชาติกลมกล่อมวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
อาจารย์ตุ่มนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่มาสอนแดเนียลเมนูโบราณที่อร่อยขนาดนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับลองทำดูที่บ้านนะครับเมนูโบราณที่ดูแปลกๆกับมีชื่อยาวๆอย่างนี้อร่อยจริงๆนะครับกับแดเนียลฝรั่งทรงไทยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เราทำทุกอย่างเลยวันนี้บีบขนมจีน นวดปลากายโขกปลากาย
ปี นวดตะกรายโครก
เนาะทั้งโขกทั้งปะ
ล้างมือประมาณ 50รอบแล้วก็เหนื่อยจริง
ใช่เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวนี้ไปสปามือดีไหม
ๆดีสปามือสปาทั้งตัว
เนาะไปที่ไหนดีแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะงามวงหวานก็ได้บางกะปิแถวบ้าน
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะเพราะอาจารย์ก็เมื่อยเหมือนกัน
ดี ชัวจะโอ้จะเล็กเปลี่ยนค่าแรงแล้วบอกโอ้จะพาแดเนียลไปนวด
<laughs> ใช่ ใช่